สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อีท Channel ค่ะ วันนี้อีทจะพาทุกคนมาดูผักสวนครัวที่อีทปลูกไว้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือต้นกระเพราค่ะ ต้นกระเพรา มีโหรพาค่ะ นี่ แล้วก็ฟ้าทะลายโจรก็มีค่ะ อันนี้เป็นกระชายค่ะ อันนี้ไม้มงคลค่ะ นี่ค่ะ มีประมาณนี้ค่ะ ปลูกไว้กินเองค่ะ นี่มีต้นทับทิมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็ดที่เพาะไว้หลังบ้านค่ะ ไว้เก็บกินเองค่ะ เก็บเรื่อยๆค่ะ มันก็จะออกเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งจะโผล่ออกมาค่ะ ดอกเล็กๆ อันนี้พรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ สามช่อนี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่แบบพอเพียงนะคะ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นค่ะ เอาละค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง อีท อีท Channel ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ